Pour le Cambodge! La justice pour le Cambodge! ប្រទេសកម្ពុជាត្រូវការយុត្តិធម៌ប្រទេសកម្ពុជាត្រូវការយុត្តិធម៌ប្រទេសកម្ពុជាត្រូវការយុត្តិធម៌
យុត្តិធម៌ចំពោះប្រទេសកម្ពុជា
យុត្តិធម៌ចំពោះប្រទេសកម្ពុជា
យុត្តិធម៌ត្រូវតែមាន
លាទេលាទេកម្ពុជា
លាទេ
សន្តិភាពសន្តិភាពសន្តិភាពសៀមឈប់ឈ្លានពានប្រទេសកម្ពុជាឈប់ឈ្លានពានប្រទេសកម្ពុជា
ឈប់ឈ្លានពានប្រទេសកម្ពុជា
ឈប់ឈ្លានពានប្រទេសកម្ពុជា
ហើយបញ្ឈប់
สบายดีสวัสดีพี่น้องเพื่อนสุภูทุกคนเนาะพี่น้อง ล่าสุดพี่น้อง ล่าสุด สาวหนามเห็น เห็นนั่นพ่อแม่พี่น้องประชาชนหัวเขมรนะพี่น้องเพิ่นก็เลยพากันออกมาประท้วงแล้วก็ออกมาตามหาเพราะว่าสิเป็นญาติพี่น้องของเพิ่นหรือว่าลูกหลานของเพิ่นแล้วก็ ว่าสิเป็นผัวหรือว่าสามีของเพิ่นที่ออกไปรบ ออกไปรบสงครามในครั้งนี้หั้นนะพี่น้อง ออกไปรบพ่อไปรบอยู่ชายแดน เขมร กับไทยพี่น้อง แต่ล่าสุดทางฝั่งเขมรพี่น้อง ออกมาประท้วงแล้วก็ออกพากันฮือฮาแบบเต็มถนนหนทาง เพราะว่า ลูกผัวเพิ่นไปรบอยู่ฝั่งไทยหรือว่าไปรบอยู่ชายแดน เขมรนั่นแหละ แล้วบ่เห็นกลับคืนมาพุ่นนะพี่น้อง บ่เห็นกลับคืนมาบ่ฮู้ว่ายังมีชีวิตอยู่หรือบ่หรือว่าเสียชีวิตไปแล้วบ่พี่น้อง ก็บ่ได้ยินข่าวยินข่าว แล้วก็เลยพากันออกมาตามหาเองพี่น้องเพราะว่ารอบ่ไหวแล้ว รอให้ทางผู้นำของเพิ่นหรือว่าทาง ทหารของเพิ่น มาแจ้งนะเพิ่นบ่สามารถทนรออีกต่อไปพี่น้องเพิ่นก็พากันปลุกระดมกันมาเบิดสุผู้สุคน พากันออกไปตามหาญาติพี่น้องของเพิ่นนะพี่น้อง บ่ฮู้ว่า ถ้าเป็นก็เอาเป็นถ้าตายก็สิเอาศพนั่น กลับมาทำพิธีแบบให้มันถูกต้องตามศาสนาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยพี่น้องล่าสุดสาวน้ำได้เห็นคลิปนี้แล้วก็หดหูใจ หดหูใจหลายพี่น้อง แบบว่า เฮ็ดคือบ่แม่นมนุษย์มนาพี่น้องเอ้ย แบบว่าออกไปรบในครั้งนี้บ่มีไผออกมารับผิดชอบ คือผู้นำของเขมรกะ บ่ออกมาแก้หยังบ่ออกมาเว้าหยังเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น คำทหารที่สูญหายไปกะเพิ่นก็บ่บ่นำมาให้ผู้ทหารที่เสียชีวิตก็บ่ เอามานำทำตามศาสนาให้หั้นนะพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดส่ำเฮ็ดส่ำหมาแมวหั้นนะพี่น้องแบบว่าที่เสียชีวิตแล้วอยากถิ่มใส่กะถิ่ม บ่ต้องเอามาทำพิธี สาวน้ำเองเห็นข่าวแล้วก็อดอดอีตนบ่ไหลอดสงสารบ่ได้เนาะ อดสงสารบ่ได้ย้อนว่า ผู้นำของเพิ่นแบบว่าคือใจดำแต่เฮ็ดกับ เฮ็ดกันได้ลงคอหั้นนะเนาะพี่น้องเนาะทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนสั่งการ เป็นคนสั่งการให้ไปออกรบหรือว่าออกไป ยิงออกไปเป็นสงครามครั้งนี้กับประเทศไทย แต่พอ ทหารบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต กับ ปิดปากเงียบกริบบ่ออกมาแก้โตหยังหั้นนะพี่น้อง และล่าสุดสาวน้ำเห็นตามชายแดนเขมรกับชายแดนไทย ตามที่เพิ่นได้เห็นตามในโลกโซเชียลพี่น้องก็เกิดมีการหมาหอนพี่น้อง ทุกๆมื้อสิมีการหมาหอนติดเลียนติดกันหลายมื้อเพิ่นว่า แล้วเฮ็ดให้ ทหารที่อยู่ติดชายแดนน่ะ เกิด หวาดผวาพี่น้องย้อนว่า พอตกกลางดึกก็มีการเกิดเสียงหมาหอนแล้วก็มีกลิ่นของเหม็นของตายแบบลอยมาตามลมหั้นนะเฮ็ดให้ทหารที่อยู่ชายแดนน่ะ บ่สามารถ สิทนรับกลิ่นเหม็นนั้นได้หั้นนะพี่น้อง กลิ่นตามเพิ่นสันนิษฐานมานะว่า กลิ่นเหม็นที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้อาจสิเป็นศพทหารของเขมร ที่เพิ่นได้เสียชีวิตในการรบกันหรือว่าการยิงกันในครั้งนี้ อาจสิมีผู้เสียชีวิตแล้วก็ศพนั่นก็ บ่มีบ่มีญาติพี่น้องมาเก็บหรือว่าบ่ทันบ่ทันมีผู้มาเก็บหั้นนะพี่น้องแล้วก็เลยหลายมื้อมันก็อาจสิมีกลิ่นกลิ่นออกมาแม่นบ่พี่น้องถ้ามีของเน่าของตายเนี่ยมันก็เวลาลมพัดมามันก็สิมีกลิ่นลอยออกมาเนาะพี่น้องเนาะ สนามเห็นแล้วก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยอีตนอีตนลูกเมียของเพิ่นอีตนพ่อแม่พี่น้องของเพิ่นพี่น้อง แบบว่าบ่ได้ บ่ได้ บ่ได้ฮู้หยังแต่ว่ากลับไหลมารับผลกรรมที่ตนเองบ่ได้ก่อหั้นนะพี่น้อง แบบว่า เฮ็ดคือบ่แม่นคนหั้นนะพี่น้อง เฮ็ดคือบ่แม่นคน แบบว่าถ้าเป็นหยังก็ควรสิออกมารับผิดชอบเนาะพี่น้องเนาะคือผู้นำของทางเพิ่นหั้นนะทางฝั่งเขมรหั้นนะพี่น้อง ตอนนี้ข่าวก็ถือว่า คนเขมรหรือว่าประชาชนเขมรน่ะบ่สามารถอยู่นิ่งได้แล้วพี่น้อง เพราะว่าถ้าโพสต์ตามหาญาติพี่น้องหรือว่าตามหาลูกผัวก็ บ่ให้โพสต์หาพี่น้องบ่ให้ตามหาทางผู้นำของเพิ่นสั่งบ่ให้ตามหา ให้อยู่นิ่งๆบ่มีไผสิอดอยู่นิ่งได้แม่นบ่พี่น้องถ้าเป็นลูกเจ้าเมียเจ้าเดเจ้าสิบ่เป็นห่วงบ่พี่น้องแต่ว่าถ้ายังมีชีวิตอยู่เฮาก็ ซอยได้ทันบ่แต่ว่าถ้าเสียชีวิตเฮาก็ต้องได้นับ นำศพนั้นมาทำพิธีตามศาสนา แต่ว่าทางเขมรเพิ่นนะตามสนามได้เห็นในคลิปในข่าวนะ โอ้พี่น้องเอ้ย แบบว่าตามที่เพิ่นไล่รายงานหรือว่าตามข่าวตามต่างๆเพิ่นก็ได้ออกมาเว้าว่า อยู่ยากตามชายแดน เขมรชายแดนไทยเขมรพี่น้องเพราะว่ากลางคืนมาแล้วมัน มัน มันน่ากลัวหรือว่าเป็นตาย้านนะพี่น้อง แบบว่ามีทั้งเสียงหมาเห่าฮู้ฮู้แล้วก็มีทั้ง เสียงมีทั้งกลิ่นเหม็นกลิ่นอีสังพี่น้องแล้วก็มีทั้ง สังอีกาอีอีอีแร้งสบพี่น้องบินเต็มอยู่ในวนเวียนแถวนั้นนะพี่น้องเพราะว่าถ้าอีกาอีอีแร้งเนี่ยถ้ามันมีของบูดของเน่าหรือว่าของที่ตายไปแล้วนะมันสิบินลงมาหาจิกกิน อาหารที่แบบว่า เสียชีวิตไปแล้วหั้นนะพี่น้องมันสิมาหากินหั้นนะ แล้วก็เลยเพิ่นก็เลยสันนิษฐานมาว่าน่าสิเป็นศพทหารของเขมร ที่เสียชีวิตแล้วยังบ่ทันมีไผมานำศพไป แล้วก็มีทั้งประชาชนของผัวเขมรเพิ่นพี่น้องออกมาประท้วง ออกมาประท้วงเต็มถนนหนทาง ว่าอยากให้พี่น้องประชาชนทางฝั่งไทยนะส่งลูกผัวเพิ่นกลับมาเพิ่นว่าบ่อยากให้กักขังไว้ โอ้พี่น้องเอ้ยทางไทยเพิ่นบ่มีทางที่สิกักขังไว้หรอกพี่น้อง แบบว่า เพิ่นบ่เอาศัตรู มากักขังไว้หรอกพี่น้องบ่มีเหตุผลหยังที่คนไทยสิกักขังไว้เพราะว่า ทั้งทั้งไทยทั้งเขมรน่ะ เป็นศัตรูกันแม่นบ่พี่น้องสู้รบกันแล้วเหตุผลหยังคนไทยจังสิกักตัวไว้ถ้าว่าสิกักตัวไว้เอาคาไทยก็คือสิเป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะว่าผู้นำของเพิ่นน่ะจักอยู่ถีบใดเพราะว่าสิไปเอาคาไทยนำได้ สิไปเอานำผู้ใดพี่น้องลูกเมียลูกเมียหรือว่า พ่อแม่พี่น้องก็ตาดำๆหาเช้ากินค่ำสิหาเงินไว้ใช้มากักขังนะเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าว่ายังคิดอยู่นี่ก็ให้คิดใหม่เนาะเพราะว่า เพิ่นก็ออกมาประท้วงกันเต็มถนนหนทางอยากให้ทางฝั่งไทยขอร้องให้คนไทยนะ ส่งลูกส่งผัวเพิ่นกลับคืนมาซะเพิ่นว่า เพราะว่าอดบ่ไหวแล้วหลายมื้อหลายอาทิตย์แล้วบ่เห็นหน้าลูกหน้าผัว ก็อยากขอร้องให้คนไทยส่งตัวกลับมาเพิ่นว่าถ้าว่ายังกักขังไว้ก็ขอร้องเพิ่นว่า โอ้เนาะพี่น้องเนาะขนาดเป็นศพแล้วนะเสียชีวิตแล้วนะทางฝั่งไทยเพิ่นก็ยัง ห่อให้อย่างดีแล้วก็ส่งกลับคืนเขมรพี่น้องเพิ่นบ่เอาไว้ดอก ขย้อนคนเป็นๆเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิจงไว้เฮ็ดหยังหั้นนะ อันนี้ก็ บ่ควรคิดเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าสาวน้ำเองเห็นแล้วเห็นข่าวเนี่ยก็แล้วอดอีตนบ่ได้ จังไดก็เป็นมนุษย์ร่วมโลกนำกันหั้นนะเนาะพี่น้องเนาะถึงว่าสิเกิดสงคราม สิมีการถกเถียงกัน แต่ว่ามันก็เฮ็ดเกินไปหั้นนะพี่น้องเกินไปอย่างน้อยก็ออกมาหาผิดชอบ ออกมาหาผิดชอบ จักเล็กจักน้อยก็ยังไคแหน่พี่น้อง อันนี้ผู้นำของเพิ่นน่ะ สั่งการให้ไปสู้รบพอสั่งไปแล้วบัดบ่มีออกความมารับผิดชอบหยังเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็นี่แหละคือประเทศ เขมรของเพิ่นเนาะพี่น้องหรือว่าประเทศประเทศกัมพูชา เนาะพี่น้องเนาะ โอ้เห็นแล้วก็ถือว่าหดหู่หัวใจได้สาวน้ำเองก็ได้ ก็เลยออกมาเว้า ในมุมมองของสาวน้ำเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็โอเคแล้วพี่น้องฝาก